มาแล้วพี่น้องเอ้ยลาบเป็ดยั่วยั่ว มา ตักเลยอย่างแซ่บ อืมเอาแค่นั้นก่อนแล้วเนาะ <laughs> เหลือเป็นกะละมังนะคะ เหลือเป็นกะละมังพี่น้องมาเด้ออืม เบิ่งดิ ข้าวเหนียวพร้อมข้าวเหนียว แซ่บๆนำกันจ้า สวัสดีค่ะพี่น้องขาสวัสดีค่ะมาเบิ่งเด้อ หุ้ยลาบเป็ดอืมเป็นกะละมังแต่ว่าตักมาจากจานนึงก่อนยังเหลือเป็นกะละมังพริกโดดแซ่บๆมะเขือผักชีลาวผักชี กระเจี๊ยบมะละมา เบิ่งข้าวเหนียวบ่ท่าผู้ใดละค่ะบ่มากินน้ำ เขาสั่งเฮ็ดแบบห่อเด้อพี่น้องลูกค่อยน่ะ <laughs> เบิ่งเบิ่งอืมเบิ่งเฮีย เจ้าเอ้ย มาแซ่บนำกันวางเข้าผิดทางบ่เจ้าว่านะ เอาว่ากันไป อืม น้ำก็บ่เตรียมอีกแล้วเด้อ <laughs> ได้อย่างกินกันเนาะได้อย่างกินกันเนาะมาเด้อเมื่อกี้นี่มีพีพีมาซอยเบิ่งได้ข้าวเหนียวแซ่น้ำฮอน เนาะ แซ่น้ำฮอนมื้อเช้านี่ อ่อนๆนุ่มๆเลย อีติดมือแดเนาะมันก็บ่คือแซ่ข้ามคืนละ อืม ลาบเป็ดแบบผัดเครื่อง ลาบไก่ให้ลูกสาวห่อใส่กล่องเรียบร้อย อืม มา อืมกินคำแรกกัดพริกปลอม อาหารมื้อแรกแล้วหนุ่ม อืม ได้ไปร้านเอเชียมาแล้วก็ชื่นใจ กับข้าว ผักบ้านเฮา อืม ตั้งแต่หลังปีใหม่เราก็ได้ไป ผักทุกอย่างขึ้นราคา นะ แต่ก็ยังได้ถูกกว่า กินของที่มาจากเมืองไทยเนาะร้านไทยก็สิแพงขึ้นอันนี้ร้านแขกนะ อืม ข้าวมันร้อน อืม สะออนผัก และเป็ดใส่ตับไก่กึ่นไก่ อืม อืม แซ่บพี่น้องยังมีคนแย่ง ของมัน อืม มักกินดิบมันก็เจี๊ยบเดี๋ยวจ่าบ่มักลวก ลวกนั่นเป็นอย่าง ถ้าลวกกันน้ำมันฮ้อนโดดลงแล้วก็ออกทันที อืม กินข้าวเหนียวอีจุกเริ่มอิ่มแล้ว นานแล้วบ่ได้กินลาบเป็ด อืม โห สะใจ อืม อืม มะเขือก็สดไหมครับ อยู่บ้านเฮาพอลาบเนาะ แล้วก็ใส่เลือดแล้วก็มาคั่วอืมแซ่บ ลาบเป็ด ลาบเลือดบ้านเฮายายจ๋าก็กินแต่ว่าต้องคั่วลาบหมูเนาะ ยายจ๋าบ่กินดิบ สมัยเด็กน้อยพ่อแม่กินลาบ กินเลือดยายจ๋านั่งพานำบ่ได้ ตักแล้วก็แยกมากินต่างหาก น้องเนื่องเพิ่นกินได้เบิด อืม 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 เม็ดต่อเม็ดก็จี๊ดอยู่เด้อ อืมเผ็ด ต้องเผ็ดมันต้องแซ่บอืมอีกอย่างหนึ่งเนาะ ลาบเป็ดเนี่ยพอเพิ่นสิเหยาะน้ำปลาร้าหน่อยนึงมื้อนี้ลืมแล้วแล้ว แซ่บข้นขึ้น ใส่แต่ลาบเป็ดนะ ฝีมือพ่อไม่ได้กินแล้วพี่น้องเอ้ยหนีไปเผาทานแล้ว สุดยอด สะใจ อืม อิ่มแล้ว เริ่มกินเขาเอิ้นยังก่อน ยายเด้อข้าวเหนียวมันมาจุกทีหลัง จะจากกินข้าวเวลาเดียวไม่ได้งานเนาะ มาไม่ได้ใส่แรง อันนั้นกินตอนนี้ก็แล้วเลยนะ มื้ออื่นก็สบายไม่ต้องให้กิน อืม มันข้าวติดมือ ว่าข้าวแช่น้ำร้อนก็สิติดมือแด้เนาะอืม ถ้าเราเล็งเพิ่นเนาะถ้าแช่ตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อคืนเนี่ยค่อยลืม นะ ข้อดีข้อเสียก็มี ถามว่านุ่มนี่เฮ้ย เป็นลูกข้าวเหนียวจังเลย จังว่ากินข้าวเหนียวติดมือก็จ้ะ <laughs> ติดคือเก้า สุดยอดพี่น้องเลย อืม อืม อิ่ม เผ็ด อิ่มแค่เช้าอย่าให้กระเพาะขาด <laughs> บอกเจ้าของเนอะ อืมอยากจอยแต่ว่าก็ยังอยากกินอยู่อืมปากยากจะท้องแน่นแล้วนะขออิ่มแล้วก่อนเนาะ อืม ไปแล้วพี่น้องเลย แซ่บ หอมน้ำก้นเผ็ดอืมขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะเบิ้งมือ <laughs> ข้าวเหนียวติดมือ